You Drink Don't Drive ร่วมสร้างความปลอดภัยบนท้องถนน ด้วยความห่วงใยเพื่อสร้างสรรค์สังคมไทยภายใต้โครงการดีๆ Suzuki Cause We Care เหนือกว่าความใส่ใจคือเข้าใจทุกความต้องการ เป็นเจ้าของ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้นเร้าใจเกินพิกัด พร้อมข้อเสนอพิเศษได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศต้อนรับนักเตะ Returnees นักเตะใหม่ Overall สูงสุดถึง 110 พร้อมอัปเดตจัดเต็มและกิจกรรมในเกมอีกมากมาย ประจำเดือนพฤษภาคม ไปลุยกันได้เลยใน FIFA Online 4 โหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนปีศาจแดงทุกท่านนะครับผมมาติดตามข่าวสารของแมนยูกันนะครับ ประจำวันพุธที่ 3 พฤษภาคม อยู่กับกันโตน่านะครับในการเกาะติดอัปเดตสำคัญต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับดีนเฮนเดอร์สันครับเข้ารับการผ่าตัดแล้วทำให้เขาจะพลาดลงเล่นในช่วงที่เหลือของฤดูกาลแล้วแน่นอน ซึ่งในตอนแรกก็คาดกันว่าอาจจะมีปัญหาเล็กน้อย เพราะกว่าจะกลับมาก็คือช่วงระหว่างกลางตลาดพอดี พักไป 3 เดือนก็กว่าจะกลับมาก็สิงหาคมนะครับ แต่ทางไซมอนสโตนครับให้ข้อมูลว่าทางแมนยูมั่นใจว่านักเตะจะกลับมาลงสนามในช่วง pre-season ให้กับทีมได้ทันนะครับ คือเบื้องต้นต้องกลับมาแมนยูก่อนแหละ เพราะว่าเป็นการยืมตัวไปอยู่กับฟอเรสต์หนึ่งจุดที่ยังต้องดูกันต่อไปครับคือเทนฮากจะเอายังไงกับบทบาทของนักเตะ เพราะก่อนหน้านี้ก็เคยมีการพูดคอมเมนต์ถึงสโมสรเอาไว้ด้วยนะครับตอนที่ได้ย้ายทีมไปใหม่ๆ จนแฟนๆบางส่วนก็ไม่ค่อยอยากจะให้กลับมาเล่นแล้วครับรู้สึกจะไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ เจ้าตัวเคยพูดเอาไว้ว่าต้องปัดข้อเสนอยืมตัวดีๆไปหลายข้อเสนอเลย เนื่องจากตอนนั้นแมนยูไม่ยอมปล่อยออกจากทีมนะครับคือเก็บเอาไว้เป็น backup อย่างเดียว ซึ่งเป็นอะไรที่น่าโมโหมาก เหมือนเป็นการให้เขาเนี่ยนั่งเผาเวลาไป 12 เดือนเต็มๆ ซึ่งเป็นเวลาที่ก็ค่อนข้างจะเลวร้าย นอกจากนั้นก็ยังเคยพูดเอาไว้ด้วยครับว่าเขามีความสุขมากที่ได้ย้ายไปอยู่กับ Nottingham Forest หลังจากโดนปฏิบัติเหมือนเป็นสัตว์ที่ถูกขังกรงมานานเป็น Cage Animal นะครับก็ใช้คำค่อนข้างรุนแรงเหมือนกัน และการได้กลับมาเจอแมนยูคงจะเป็นอะไรที่น่าสนุกที่สุดตาต่อตาฟันต่อฟันไปเลย แต่แค่น่าเสียดายที่ลงสนามเจอต้นสังกัดแม่ตอนยืมตัวไม่ได้นะครับอันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์ส่วนหนึ่งที่ทำให้แฟนๆก็รู้สึกว่าโอ้พูดอย่างนี้ไม่ต้องกลับมาแล้วมั้งนะครับเป็นการว่าร้ายสโมสรมากเกินไปนะครับ ซึ่งในมุมของแมนยูเนี่ยก็อย่างที่บอกมันยังคงเปิดกว้างนะเกี่ยวกับตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งนี่ก็ยังไม่รู้เลยครับว่า DKR จะได้เป็นตัวจริงต่อหรือเปล่าในฤดูกาลหน้า เพราะว่าข่าวของการสเกลข่าวของการไปซื้อโกใหม่เนี่ยยังมีโผล่มาทุกวันนะครับทางนี้ทางแคสเปอร์ชไมเคิลครับตำนานเลสเตอร์แล้วก็เป็นลูกชายของปีเตอร์ชไมเคิลก็ได้ออกมาให้ความเห็นด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ เขาบอกว่าถ้ายูไนเต็ดคิดจะหาคนมาแทน DKR จริงๆ พวกเขาต้องเสียเงินเป็นหลัก 60 ล้านปอนด์นะถ้าเกิดจะเอาคุณภาพเท่ากัน และมันคือการเสียเงินซื้อคนใหม่ มาแทนแข้งที่ก็แบบเป็นตัวท็อปอยู่แล้วอ่ะแถมมีใจอยากจะอยู่กับสโมสรต่ออีกด้วย ผมคิดว่าเขาเป็นนายทวารที่ยอดเยี่ยมเป็นผู้ซื่อสัตย์ต่อสโมสรมาอย่างยาวนานมันยากมากนะที่คุณจะอยู่กับสโมสรสโมสรเดียวเป็นหลัก 10 11 12 ปีและการเป็นเบอร์หนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็คือเกียรติประวัติอันยิ่งใหญ่นะครับ คือถ้าเกิดแมนยูมีงบจำกัดจริงๆเนี่ยก็อาจจะต้องไปซื้อตำแหน่งอื่นก่อนจริงๆแหละนะครับไม่ว่าจะเป็นกองหน้าตัวเป้ากลางรับตัว backup จะเป็นแบ็ค ขวาคนใหม่อะไรก็ว่าไปนะครับเทนฮากก็อาจจะมองเอาไว้บ้างแล้วแต่คงจะไม่ใช่ตำแหน่งที่ด่วนที่สุดนะครับในสำหรับผู้รักษาประตูนะเพราะ DKR ก็ยังมีข่าวว่าจะต่อสัญญาต่อไปอยู่ดี คือนอกจากแคสเปอร์ชไมเคิลจะพูดถึง DKR แล้วครับแกก็ให้ความเห็นเกี่ยวกับการ take over สโมสรด้วยต้องไม่ลืมว่า แกเป็นนายทวารของนีสนะครับก็เป็นสโมสรภายใต้การดูแลของเซอร์จิมแรดคลิฟนั่นแหละในฝรั่งเศสนะครับ หนึ่งในเหตุผลที่ผมเลือกย้ายไปนีสก็เพราะว่า Ineos นะครับเพราะบริษัทที่เป็นเจ้าของนี่แหละเซอร์จิมกับเดฟเบรลสฟอร์ดต่างมีวิสัยทัศน์ที่น่าสนใจเซอร์จิมเป็นแฟนแมนยูตัวยงเขาเป็นเจ้าของที่ไม่ใช่ประเภทที่แบบปล่อยปละละเลยนะเขาเข้ามาดูงานที่สโมสรตลอดและก็มีความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลพอตัวถ้าเกิดถามผมผมคงแอบลำเอียงเลือกให้ Ineos เป็นตัวเต็งในการซื้อสโมสรแมนยูแต่เรามารอดูกันอีกทีดีกว่านะครับ คนซ้ายนะเซอร์จิมส่วนคนขวาไม่ใช่เป็นเดฟเบรลสฟอร์ดนะครับคนขวาคือลูเซนฟาฟเป็นผู้จัดการทีมของนีสอย่างไรก็ตามครับแม้ว่าทิศทางข่าวล่าสุดเนี่ยดูเหมือนข้อเสนอของเซอร์จิมมันจะมีแนวโน้มถูกใจเกลเซอร์มากกว่าแต่เบนเจคอบส์ครับนักข่าวจาก CBS Sport ที่ค่อนข้างจะสร้างชื่อมาเยอะเหมือนกันสมัยที่โบลี่จะเข้ามาซื้อเชลซีเนี่ยความน่าเชื่อถือก็ถือว่าพอตัวก็ให้ข้อมูลครับว่าท่านชีคยังคงไม่ยอมแพ้และมันยังคงมีความสับสนอยู่นิดหน่อยในส่วนของเงินลงทุนที่การันตีอีกก้อนหนึ่งคือแต่ละสื่อเนี่ยยังรายงานไม่ตรงกันว่าไอ้ 5,000 ล้านปอนด์ที่มีการยื่นเข้ามาแล้วมันรวมค่าปรับปรุงสนามค่าลงทุนนู่นนี่นั่นหรือยังซึ่งถ้าเกิดยังไม่รวมนะครับแน่นอนว่าข้อเสนอของท่านชีคเนี่ยมันจะมโหฬารมากกว่านี้อีกจะใหญ่ขึ้นกว่านี้อีกจาก 5,000 ล้านอาจจะกระโดดขึ้นไปแตะหลัก 6-7,000 ล้านปอนด์ได้เลยคือฝั่งของเบนเจคอบส์ก็ยังบอกเองว่ามันยังมีความงงๆอยู่ในส่วนของข้อเสนอนิดหน่อยต้องติดตามกันต่อ แกบอกนะครับว่าตอนนี้มันคือเรื่องของการวางแท็กติกแหละฝั่งของเซอร์จิมก็จะมีแท็กติกเรื่องของการแบ่งหุ้นย่อยให้เกลเซอร์ได้อยู่ต่อนะครับฝั่งท่านชีคก็อาจจะมีไม้เด็ดในช่วงท้ายเหมือนกันไม่ต้องคุยผ่านตัวกลางและติดต่อกับเกลเซอร์โดยตรงเลยอะไรแบบนั้นครับแต่เบื้องต้นต้องรอดูทิศทางของเกลเซอร์หลังจากข้อเสนอที่3ก่อนทิศทางเป็นยังไงฝั่งท่านชีคอาจจะเข้ามากระโดดเข้ามาในดีลแล้วทำอะไรบางอย่างอีกรอบหนึ่งก็ได้ โดยช่วงต้นเดือนนี้ครับช่วง Early May เนี่ยเขาบอกว่าเราควรจะได้รู้แล้วว่าใครจะเข้ามาเป็นเจ้าของใหม่หลังจากนั้นก็จะเข้าสู่กระบวนการพูดคุยแบบเข้มข้นระหว่างเกลเซอร์กับเจ้าของใหม่และก็จัดการเรื่องของรายละเอียดเอกสาร เรื่องของกฎหมายต่างๆให้เรียบร้อยนะครับ ปิดท้ายด้วยเรื่องนี้กันดีกว่าเป็นโมเมนต์อบอุ่นใจที่เกิดขึ้นนะครับในวันต่อสัญญาของการ์นาโช โดยแน่นอนนี่คือก้าวสำคัญในอาชีพการค้าแข้งของเจ้าตัวนะครับได้กระโดดขึ้นมาเล่นทีมชุดใหญ่ค่อนข้างไว ครอบครัวและก็แฟนสาวได้เดินทางมาเป็นสักขีพยานในวันนั้นด้วยนะครับก็เป็นช่วงเวลาที่แบบแสนจะชื่นมื่นแสนจะมีความสุขของตัวการ์นาโชที่สำคัญครับพอเป็นนักเตะดาวรุ่งเป็นนักเตะที่แบบดังเร็วอ่ะเทนฮากก็เลยขออนุญาตขึ้นมาให้ข้อคิดแล้วก็อวยพรนักเตะด้วยตัวเองครับต่อหน้าครอบครัวของการ์นาโชซึ่งก็พูดเอาไว้ดีมากๆด้วยแกบอกว่าผมยินดีมากที่ได้เจอบุคคลสำคัญของคุณในวันนี้พูดกับการ์นาโชนะครับมันเป็นช่วงเวลาที่ยิ่งใหญ่ผมเลยอยากจะขอขึ้นมาพูดอะไรสักหน่อย การ์นาโชพัฒนาตัวเองขึ้นมาเยอะมากมากจริงๆนั่นคือสาเหตุที่เรามาอยู่ด้วยกันตรงนี้มานั่งเซ็นสัญญากันตรงนี้แล้วก็ต่อสัญญากับเขาออกไปมันคือสัญญาที่คู่ควรกับผลงานของเขาแล้วและเขาก็ต่อสู้อย่างหนักกว่าจะได้ขึ้นมาอยู่กับทีมชุดใหญ่ มันเป็นก้าวสำคัญมากนะเขาทำได้ดีมากๆด้วยผมเชื่อว่าสัญญาฉบับใหม่นี้จะทำให้เขามุ่งมั่นพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก เดี๋ยวเราอาจจะมีการฉลองกันในทีมเล็กน้อยและคุณก็ต้องฉลองกับครอบครัวด้วยล่ะเพราะพวกเขาคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ เราอยู่ที่สโมสรแห่งนี้เพื่อคว้าแชมป์เมื่อสัญญาหมดลงคุณต้องมองกลับไปพร้อมกับความภาคภูมิใจว่าเราเคยได้แชมป์ที่สโมสรแห่งนี้เราเคยได้แชมป์พรีเมียร์ลีกเคยได้แชมป์ UCL เคยได้ไปบอลโลก ผมคิดว่าการ์นาโชเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์แต่ต้องไม่ลืมพรแสวงด้วยถ้าเกิดมีพรสวรรค์อย่างเดียวแต่ไม่ทำงานหนักคุณก็จะไปไหนไม่ได้ไกลนี่คือก้าวใหม่พรุ่งนี้ก็อย่าลืมที่จะวางเป้าหมายและลุยไปกับมันนะครับเหมือนเป็นกึ่งๆพยายามสอนนะสอนลูกให้มองการไกลให้ตั้งใจให้มุ่งมั่นในการทำงานอย่าเหลิงนะครับอย่าหลงแสงสีมากเกินไปเพราะก็มีตัวอย่างมาหลายต่อหลายคนและที่โหเป็นดาวรุ่งเพชรเม็ดงามเลยสุดท้ายดับนะครับเพราะ เอาแต่หลงระเริงกับอะไรก็ไม่รู้แล้วไม่โฟกัสกับเรื่องในสนามนะครับนี่ก็บอกเหมือนฝากพ่อแม่ไว้เลยอ่ะเหมือนประชุมผู้ปกครองว่าเอ้ยลูกชายโอเคแล้วแต่ว่าต้องมุ่งมั่นทำงานต่อไปแล้วการได้สัญญาฉบับใหม่อาจจะไม่ใช่จุดสิ้นสุดไม่ใช่เส้นชัยแต่ว่ามันแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นนะครับก็เป็นข้อคิดดีๆจากเทนฮากนะเอาไปปรับใช้ในชีวิตด้านอื่นๆได้นะสำหรับน้องๆที่ดูคลิปอยู่นะครับผมก็จะไปปรับใช้เหมือนกันนะนี่คือทั้งหมดของกันโตน่าล่าข่าวแมนยูประจำวันนี้นะครับก็ฝากเอาไว้กับการติดตามทุกช่องทางครับทั้ง YouTube Facebook Instagram TikTok ต่างๆมีให้ติดตามกันได้ก็ฝากด้วยช่วงนี้ไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในรายการสยามสปอร์ตฮาล์ฟไทม์ลาแล้วครับสวัสดีครับ ขอขอบคุณ Suzuki Swift GL Next และ FIFA Online 4